อ่ะวันนี้จะมาชิวๆกันหน่อยนะครับผม เช้าๆเลยยัง ยังไม่ได้อาบน้ำเลยพอตื่นนะ อ่ะ วันนี้จะพูดเรื่อง ข้อเสียของนกเวียดนามหน่อยนะครับผมเห็นพูดกันมาเยอะนะ ส่วนมากปลายมันจะลอยนะ อ่ะแต่ขอกินอาหารไปด้วยนะ มื้อเช้ามื้อเช้า เหนียวเนื้อนะ คือเราจะพบกันอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับผมเวียดนามนะกับเรื่องเสียงของเขานะ อืมปลายมันจะลอยนะส่วนมากเวียดนามปลายลอยเยอะนะ เพราะว่า พ่อค้าแม่ค้าที่เขาไม่เอามา มาขายนะเพราะว่า เขาบอกเลยว่าลูกค้าบอกว่าปลายลอยนะแล้วเขาก็ไม่ไม่ค่อยสั่งมาลง อ่า แล้วก็มีบางคนที่ซื้อมานะก็ ให้ผมมาดูเพลงให้อะไรให้ประมาณนี้นะ บางคนก็บอกว่าเพลงมันยานยานเพลงมันแปลกๆกันนะ อ่ามันจะเป็นอ่า ข้อเสียของเวียดนามตรงนี้นะมันอยู่ที่ใครด้วยนะรับได้รับไม่ได้นะครับผม อ่า ขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยนะ อ่าเนี่ยเพื่อนๆเจอข้อดีข้อเสียของเวียดนามยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม อ่ามันมีเวียดนามเหนือเวียดนามใต้นะครับผม แบ่งเป็นเพลงสั้นกับเพลงยาวนะ บางตัวเรามาเล่นนานๆมันก็ไม่มีเพลงเวียดนามนะครับผมเพราะมันไปจำของเพลงอื่นนะ จนไปออก จนไปออกเพลงอื่นบางตัวแทบจะไม่มีเพลงเวียดนามเลยนะ มันลืมบางทีมันลืม มันไปอยู่กับนกถิ่นไหนบ้าง มันก็เลียนแบบ พวกนกถิ่นแบบนั้นไปนะครับผม อ่าเร็วก็ดีก็เสียเวียดนามมาให้ฟังนะ ไหนๆเขาก็ มีปัญหากันเยอะนะของเวียดนามนะ ทำไมพี่เวียดนามเสียงมันเป็นแบบนี้แบบนี้ มันสมนกบวชหรือเปล่า มันสมหน้านวลหรือเปล่ามันสมดอกแตงหรือเปล่า มันก็ไม่ผสมนะเวียดนามบางทีก็ส่งมาจากเวียดนามนะครับผม อ่ามันจะมีเป็นเพลงเอกลักษณ์ยาวๆของมันเรียกเหมือนยานนะ อืมแต่เป็นที่นิยมนะตอนนี้เวียดนามก็หากันเยอะมากนะครับผม ถามว่าหามากไหมหามากนะ หามากๆเลยแหละ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่จะเล่น ถิ่นเวียดนามก็เตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับผม ท่านจะพบกับเพลงที่ยานยานยานยาวๆนะ เสียงอาจจะไม่เข้าหูสักเท่าไหร่นะ อืม แต่บางตัวที่ผมเลี้ยงเลี้ยงมานะครับผม สักระยะหนึ่งมันก็ จะหายเพลงนั้นไปนะเวียดนามที่ผมเลี้ยงนะ อืมเราไปหากันมาได้ข้อดีคือต่อดอกไวนะ แต่ถ้าเรายอมรับได้ก็ เอามาเลี้ยงได้นะ อืมถิ่นนี้มันปีหน้าจะหายากนะเพราะว่าคนมันฮิตกันนะครับผมคนฮิต เวียดนามจะหายากขึ้นนะครับผม อืม และถ้าสมาชิกท่านไหนชอบ นกกรงหัวจุก ก็ช่วงนี้ก็แนะนำให้ไปเล่น ลูกฟาร์มก่อนนะครับผม อืมเพราะว่าเขารณรงค์อยู่ตอนนี้นะ เพื่อจะได้ปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผม หนีนกป่าได้ก็หนีก่อนนะ คือเลี่ยงการนะครับผมเลี่ยงการไปต่อในป่า ไม่ว่าจะทางไหนนะครับผมเลี่ยงเลี่ยงก่อนนะ อืมแล้วมาต่อนะก็ดีก็เสียของ นกถิ่นเวียดนามนะครับผม ใครมีบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ว่าเจอเหมือนกันไหมนะปลายมันลอยนะ แต่เลี้ยงไปสักระยะมันเพลงเพลงปลายลอยมันก็หายนะครับผม อ่าสำหรับผมนะผมว่าถ้าปลายไม่ลอยก็เวียดนามไม่เทนะครับผมเวียดนามเทต้องมาปลายลอยก่อนเลยนะครับผมเพลงถิ่นเดิมนะ เดี๋ยวเรามาเลี้ยงไปสักระยะจะมันจะเป็นเพลงไหนนะติดเพลงไหนไปก็ อยู่ที่ ไอ คิว ของนกด้วยนะครับผม อ่า เช้าๆก็มานั่งคุยกันหน่อยนะ บรรยากาศนะ คือในสวนนี้นกกรงหัวจุกก็เยอะนะครับผม อ่า ข้างหน้าด้านหน้าด้านบนสายไฟผมเคยเห็นทิ้งลงทิ้งสามสิบกว่าตัวสามสิบสี่สิบตัวแล้วนะ เยอะนะครับผม อืม ใครจะเลือกเลี้ยงเราก็ ดูด้วยนะครับผมเราต้องมีเวลาว่างด้วยนะ เวลาว่างก็คือ ไม่ใช่งานของเราคือเราไปทำงานประจำไกลๆออกจากบ้านหลายๆวันนะครับผม สงสารนะเดี๋ยวนกจะตาย อืม ถ้าเพื่อนๆมีที่มีดินแบบนี้เพื่อนๆทำกรงเลยนะครับผม อยากให้นกกลับมาสบายใจกันเพื่อนๆทำกรงเห็นไหมให้มีดินมีหญ้า เดี๋ยวเพื่อนๆยกจากพื้นมาเลยนะ แต่ว่าตะข่ายเหมือนที่บอกนะให้รูรูเล็กนะ เพราะว่าถ้ารูเล็กมันจะกันสัตว์พิษได้นะมันกันงูกันอะไรได้ แต่ถ้าเพื่อนๆทำรูตะข่ายใหญ่ ไม่ดีนะครับผมแล้วก็พยายามดูเรื่องมดด้วยนะให้ดีทำระบบน้ำนะ คือให้เสาอะเป็นน้ำ เสาเป็นน้ำยังไงก็คือที่ขึ้นไป รังรังนก ก็ ฐานมันอยู่ในน้ำมีจอกน้ำอยู่เราเชื่อมทำตั้งไว้นะ อ่ามดก็ไม่สามารถขึ้นไปได้นะไปยังที่รังนกไปยังที่อาหาร อะไรประมาณนี้นะ เราจัดการด้วยระบบน้ำนะเป็นน้ำอยู่ครับเพื่อนๆนึกออกไหม อ่า ประมาณนั้นนะ นกเวียดนามตอนนี้มีคนเลี้ยงเยอะมากนะผมเห็นมีเกือบทุกหลังนะครับผม อ่ะก็เลยทำให้นกสายนี้เป็นที่ฮิตนะ แต่ช่วงหลังมีปัญหาเรื่องไอ้เพลงลอยนี่แหละครับผม เพลงลอยเพลงลอยก็เลยทำให้คน ไม่ค่อยออกมาเลี้ยงสักเท่าไหร่นะ มันมีปัญหาตรงนี้นะ พอก็ถาม ว่าลอยไหม พอเจ้าของบอกว่าลอยก็ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจซื้อกันนะครับผมแต่ว่ามันก็เอามาเลี้ยงได้เรามาเลี้ยงเรามาปรับนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ ขอจบ การทำคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไร มารายงาน ก็ ติดตามไม่ได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ